นัตถิกัมมังสมะพลังแรงใดในโลกเสมอด้วยแรงกรรมไม่มี สวัสดีครับท่านผู้ฟังที่เคารพนี่คือรายการเรื่องเล่าชาวบ้านผมอาจารย์ยอดรายงานตัวครับ วันนี้จะเล่าถึงเรื่องที่พระเกจิอาจารย์ที่มีชื่อเสียง ท่านได้ผจญกับบรรดาสิ่งเร้นลับสิ่งแปลกๆนำมาเล่าให้ท่านผู้ฟังได้ฟังกัน ซึ่งมีหลายรูปหลายองค์นะครับ อาจารย์ยอดจะได้รวบรวมเอามาเล่าให้ท่านฟัง เริ่มด้วยเรื่องของหลวงปู่สุขเกสโร แห่งวัดปากคลองมะขามเฒ่าจังหวัดชัยนาท เรื่องนี้ศิษย์ของท่านคนหนึ่งได้รับฟังจากหลวงปู่มา แล้วก็นำมาเล่าต่อว่าครั้งหนึ่งหลวงปู่สุขท่านธุดงค์ไปนมัสการพระพุทธบาทจังหวัดสระบุรี พอท่านได้กราบรอยพระพุทธบาทแล้วก็ธุดงค์กลับไปยังวัดปากคลองมะขามเฒ่า ในระหว่างการเดินทางซึ่งตอนนั้นค่ำแล้วท่านได้พบกับวัดร้างแห่งหนึ่งจึงหาสถานที่ปักกลดภายในวัดเพื่อจะพักอาศัยสักคืนหนึ่ง ภายในวัดแห่งนี้ก็ยังมีพระอุโบสถมีศาลาการประเรียนครบครันทุกสิ่งทุกอย่าง แต่ไม่มีอยู่อย่างเดียวคือพระภิกษุและสามเณร หลวงปู่ท่านก็แปลกใจว่าทำไมวัดนี้ถึงไม่มีพระมาอยู่ ทั้งๆก็มีอาณาบริเวณอันเหมาะสมแล้วก็ไม่ใช่วัดที่อยู่ไกลหมู่บ้านนัก ด้วยความสงสัยท่านก็มองไปรอบวัดก็เห็นระเบียงของกุฏิหลังหนึ่งดูกว้างขวาง ท่านก็เลยทำการปัดกวาดระเบียงนั้นเพื่อจะปูอาสนะ ใช้ในการหลับนอนได้ ระหว่างนั้นเองก็มีชาวบ้านซึ่งเป็นผู้ชาย 2-3 คนเดินเข้ามาหาท่านมา กราบนมัสการท่านแล้วก็ถามท่านว่าพระคุณเจ้านำมาจากที่ไหนหรือครับกระผมเห็นท่านเดินลัดมาที่นี่ถึงได้ตามมา หลวงปู่ท่านก็บอกว่าท่านไปนมัสการรอยพระพุทธบาทที่สระบุรีมา แล้วก็กำลังจะกลับวัดที่ชัยนาทแต่ว่าในระหว่างทางมันค่ำมืดซะก่อนก็เลยมาหาสถานที่พักสักคืนหนึ่ง ครั้นสอบถามไปมาโยมเหล่านี้ก็บอกว่าบ้านของตัวอยู่หลังวัดแห่งนี้ไม่ไกลเท่าไหร่ แล้วก็บอกหลวงปู่ว่าหากหลวงปู่จะพักอาศัยที่หน้าระเบียงนี้คงจะไม่ดีนักอ่ะเพราะว่าพวกเขาเป็นห่วงว่าหลวงปู่จะเจอสิ่งลี้ลับ หรือว่าเหตุเพศภัยที่ไม่ดีหลวงปู่ก็สงสัยว่าไอ้เรื่องที่ว่าไม่ดีนะคืออะไร ผู้ชายคนหนึ่งก็เรียนหลวงพ่อบอกว่าที่วัดแห่งนี้มีวิญญาณที่นับว่าเฮี้ยนมาก ซึ่งเหตุที่วัดต้องกลายเป็นวัดร้างก็เพราะวิญญาณตนนี้ ผู้ชายคนนี้บอกว่าตัวเป็นมัคคนายกวัดมาก่อนก็ทราบเรื่องนี้เป็นอย่างดี ก็เลยไม่อยากให้หลวงปู่พักอาศัยอยู่บริเวณนี้ เสร็จแล้วก็เล่าให้ฟังว่า ก่อนหน้านี้มีพระภิกษุและสามเณรมาจำพรรษาอยู่อย่างต่อเนื่องชาวบ้านก็มาทำบุญโดยตลอด ต่อมาเจ้าอาวาสวัดได้มรณภาพลง แต่ว่ายังไม่ทันที่จะหาเจ้าอาวาสองค์ใหม่มาดูแลวัดวิญญาณเจ้าวัดองค์นี้ก็ได้หลอกหลอนพระภิกษุและสามเณรทุกคืน จนทุกรูปเกิดความเกรงกลัวแม้แต่ชาวบ้านที่ทำบุญอุทิศส่วนกุศลให้ท่าน ท่านก็ไม่ยอมไปไหนยังคงหลอกหลอนผู้คนอยู่เช่นเดิม ส่งผลให้พระเณรต้องย้ายไปอยู่วัดอื่นกันหมด ต่อมาได้มีพระอาสามาช่วยบูรณะวัด แต่จากนั้นไม่นานก็ต้องออกจากวัดไปเพราะไม่สามารถอยู่ได้เนื่องจากวิญญาณเจ้าอาวาสเนี่ยยังหลอกหลอนอยู่ เมื่อหลวงปู่สุขได้ฟังแล้วก็ไม่ได้พูดว่าอะไร ขณะที่ชายคนดังกล่าวให้นิมนต์ให้หลวงปู่ให้ไปปักกลดอยู่นอกเขตวัดแต่ท่านก็เฉย แล้วก็บอกว่าท่านมาอาศัยแค่คืนเดียวเท่านั้นคงไม่มีอะไรน่าเป็นห่วงหรอก ชาวบ้านก็เลยนมัสการลา ต่อมาเมื่อหลวงปู่ปักกลดแล้วท่านก็สวดมนต์ทำกิจของสงฆ์เจริญภาวนา ตอนดึกสงัดคืนนั้นเองบานหน้าต่างกุฏิหลังใหญ่ก็กระแทกกันเสียงดังไปทั่วบริเวณ หลวงปู่ท่านก็ลุกขึ้นมาดูว่าจะเกิดอะไรขึ้นก็ปรากฏว่า ตรงหน้าหลวงปู่นะมีร่างดำทะมึนของเจ้าอาวาสวัด วิญญาณนี้ก็ได้พูดกันด้วยน้ำเสียงที่แสดงความไม่พอใจว่ามาทำไม หลวงปู่ก็บอกว่าผมไปรุกขมูลมาจะขออาศัยนอนที่วัดนี้สักคืน จากนั้นวิญญาณเจ้าอาวาสก็หายไป แต่ว่ายังไม่จบแค่นั้นเพราะเกิดเสียงดังโครมครามภายในกุฏิอยู่ตลอดเวลาเหมือนแสดงให้เห็นว่าไม่พอใจแล้วก็ต้องการให้หลวงปู่ออกไป เท่ากับว่าเป็นการขับไล่ แต่หลวงปู่ก็นิ่งเฉยไม่แสดงท่าทีหวาดกลัวแต่อย่างใด ตรงกันข้ามท่านกลับรู้สึกสงสารวิญญาณนั้นที่ยังหวงแหนยึดมั่นถือมั่นในสถานที่ดังกล่าว จนไม่ยอมไปไหน หลวงปู่ท่านก็แผ่เมตตาให้กับวิญญาณนั้นแต่เสียงโครมครามก็ยังดังอย่างต่อเนื่อง หลวงปู่ก็สวดมนต์หลายบทด้วยกันวิญญาณก็ไม่ยอมรับและยังมาปรากฏให้หลวงปู่เห็นอีกพร้อมกับหัวเราะเสียงลั่นบอกว่ามีคาถาอะไรก็ว่ามาเลยเราไม่กลัวหรอก หลวงปู่ท่านเห็นว่าวิญญาณนี้ร้ายกาจนักมีจิตเป็นมิจฉา แม้จะแผ่เมตตาให้หรือสวดมนต์ให้ยังไงก็ไม่ยอมรับทั้งยังเยาะเย้ยถากถางอีก หลวงปู่ท่านก็พูดออกมาเสียงดังบอกว่าอนิจจาเอ้ยไม่เคยเห็น ผีตายหรือจะสู้กับผีเป็นนะโมพุทธายะ ประโยคนี้เองที่ทำให้วิญญาณนั้นหายไปแล้วก็ไม่มีเสียงใดๆปรากฏออกมาอีก หลวงปู่ท่านก็ไม่ได้สนใจอะไรนัก เช้าวันต่อมาอดีตมัคคทายกวัดแล้วก็ชาวบ้านก็มาหาท่านแล้วก็เห็นว่าท่านยังเป็นปกติดี ต่างก็เข้ามาสอบถามถึงเหตุการณ์เมื่อคืนนี้ว่ามีอะไรผิดปกติหรือเปล่าแต่หลวงปู่ก็ไม่ได้ตอบ ได้แต่ยิ้มเฉยๆแต่หลังจากนั้นชาวบ้านก็ได้นิมนต์ให้หลวงปู่อยู่ต่อเพราะว่าพวกเขาจะได้ทำบุญกันหลวงปู่ก็เลยรับนิมนต์อยู่ต่ออีก5 คืนโดยพำนักอยู่ที่กุฏิร้างของอดีตเจ้าอาวาสองค์นั้น แต่ในระหว่าง5 คืนนี้ก็ไม่ได้ปรากฏวิญญาณของอดีตเจ้าอาวาสอีกเลย ต่อไปเป็นเรื่องของหลวงปู่หลิว ปันนโกวัดไร่แตงทองจังหวัดนครปฐมครับ ท่านได้ฉายาว่าเทพเจ้าพญาเต่าเรือนในสมัยก่อนจังหวัดราชบุรีเพชรบุรีนครปฐมเต็มไปด้วยโจรผู้ร้ายชุกชุม ครอบครัวของท่านก็โดนรังแกจากเหล่าโจรเหมือนกัน ท่านพูดถึงเหตุการณ์ในตอนนั้นบอกว่า โยมพ่อโยมแม่เป็นคนซื่อ โจรมันมาขโมยวัวขโมยควายก็ไม่ได้ต่อสู้ขัดขืนก็ทำให้ต้องสูญเสียข้าวของที่หาได้มาอาตมาและเจ็บใจแค้นใจเป็นที่สุด ทำอะไรมันไม่ได้ ด้วยเหตุนี้เองก็ทำให้หลวงปู่ต้องหาหนทางช่วยเหลือครอบครัวและชาวบ้าน ด้วยการเรียนวิชาคาถาอาคม หลวงปู่ก็ชักชวนญาติลูกพี่ลูกน้อง2 คนหนีออกจากบ้าน ไปสู่แดนกะเหรี่ยงเข้าป่าลึกก็ต้องนอนกันตามโคนต้นไม้ ผจญกับความหนาวเหน็บและภยันตรายจากสัตว์ป่าเพื่อจะเรียนอาคมให้แก่กล้า พอเรียนเสร็จแล้วหลวงปู่กลับมาบ้านพร้อมกับทดลองวิชาที่ใช้กับพวกโจร ซึ่งปรากฏว่าได้ผลไม่ใช่น้อยเมื่อพวกโจรเข้ามาปล้นหมู่บ้านก็โดนผีบิดไส้บ้างโดนหนังควายไปบานในท้องบ้าง ถึงได้รู้ว่ามีคนดีมีฝีมือคอยปกป้องอยู่ จากนั้นพวกโจรก็ได้มากราบขอขมาลาโทษทำให้หมู่บ้านหนองอ้อมีความสงบสุขอีกครั้งหนึ่ง หลวงปู่ได้เรียนวิชาอาคมจากหัวหน้าชาวกะเหรี่ยงอยู่หลายปี ทั้งวิชาปรุงยาสมุนไพรการเสกหุ่นการเรียนวิชาผีไตโหงเรียนการเรียกวิญญาณเสือสมิงเรียกวิญญาณพญาเต่าเรือน ต่อมาท่านอายุ27 ปีท่านได้ขออนุญาตโยมพ่อโยมแม่ออกบวชณพัทธสีมาพระอุโบสถวัดโบสถ์ตำบลบ้านเลือกอำเภอโพธารามจังหวัดราชบุรี จากนั้นหลวงปู่หลิวได้วกลงใต้ไปกราบหลวงพ่อแดงวัดเขาบันไดอิฐจังหวัดเพชรบุรีแล้วก็ ฝากตัวเป็นศิษย์หลวงพ่อแดงไปขึ้นกรรมฐานแล้วก็สอนวิชาทำสมาธิเข้าญาณสมาบัติ จากนั้นก็ไปกราบท่านพ่อคล้าย วัดสวนขันจังหวัดนครศรีธรรมราช ท่านพ่อคล้ายก็ได้เมตตาสอนเคล็ดวิชาต่างๆให้ด้วยความปราณี หลวงปู่หลิวได้ธุดงค์มาถึงตลาดห้วยมด นครศรีธรรมราชได้พบผู้ชายคนหนึ่งรูปร่างสูงใหญ่กำยำสักยันต์เต็มตัว รู้ภายหลังว่าชื่ออาจารย์อุ่มเป็นอาจารย์สักยันต์ด้วยน้ำมันเสือ ได้เข้ามายกมือไหว้ขอให้ช่วยเป่ากระหม่อมให้หน่อย หลวงปู่หลิวมองด้วยสายตาก็รู้ว่าผู้ชายคนนี้มีวิชาต้องการจะมาลองดี ก็เลยบอกไปว่าของของโยมนั้นดีอยู่แล้วอ่ะแต่อาจารย์อุ่มกลับไม่ยอมดักหน้าดักหลัง หลวงปู่ทนรำคาญไม่ไหวก็เป่ามนไปที่ศีรษะ ทันทีที่ต้องมนใบหน้าของอาจารย์อุ่มก็เปลี่ยนไปทันที ดวงตา